มีประกันชั้นหนึ่งแล้ว ยังต้องทำพรบอีกหรือเปล่า ฝากกดติดตามเพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆด้วยนะคะ เพื่อนๆ คะ มีหลายคนนะคะที่ถามเข้ามาว่าเราเนี่ยมีประกันภาคสมัครใจแล้วไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่ง สองบวกสามบวกหรือสามนะคะ แล้วเราเนี่ยยังจะต้องทำพรบอีกไหม วันนี้มีคำตอบค่ะ คำตอบของวันนี้นั่นก็คือ ต้องทำค่ะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากข้อแรกเลยเนี่ยพรบเป็นสิ่งที่กฎหมายบังคับว่าผู้ขับขี่ค่ะ จะต้องทำไม่งั้นนะคะ เราจะโดนเบี้ยปรับซึ่งสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทเลยล่ะค่ะ สองค่ะ กรณีที่เกิดเหตุขึ้นมาแล้วเราต้องการที่จะเคลมในส่วนของประกันภาคสมัครใจนั้น กฎหมายระบุไว้ชัดเจนว่าเราจะต้องใช้พรบก่อน ดังนั้นหากเราไม่มีพรบค่ะ แปดหมื่น บาทแรกนั้นเราจะต้องจ่าย แล้วเราถึงจะใช้สิทธิ์ของประกันรถยนต์ภาคสมัครใจได้นั่นเองค่ะ สรุปนะคะ แม้เราจะมีประกันรถยนต์ภาคสมัครใจอยู่แล้ว ต่อให้เป็นชั้นหนึ่งก็ตาม เราก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องจัดทำพรบค่ะ ด้วยความห่วงใย ครูเอ๋ วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ